ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัด 3.5 ข้อที่ 1 ข้อ 2 ย่อยกัน มาดูกันเลย จากโจทย์คือ x กำลัง 3 บวกด้วย x กำลัง 2 ลบ 8x ลบ 12 จากที่ครูเคยสอนไปแล้ว เราลองหาอัตราส่วนซิเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันไหม พจน์แรกคือ 1 ก็จะเป็น 1 ต่อ 1 แต่พจน์ที่ 2 คืออะไรคะ 8 ต่อ 12 อัตราส่วนที่เท่ากันไหมคะ ไม่เท่า ถ้าไม่เท่าเราจะดึงตัวร่วมไม่ได้ ถ้าดึงตัวร่วมไม่ได้ นักเรียนจะต้องมาแทนเพื่อที่จะหาว่าตัวเลขอะไรที่แทนในสมการนี้แล้วทำให้สมการนี้เป็น 0 การแทนง่ายๆ เราลองแทนด้วย p of 1 ก่อน แทนด้วย 1 ก่อน พอแทน 1 เข้าไปแล้ว สมการครูแทนในเศษกระดาษแล้ว สมการของครูก็ยังไม่เป็น 0 พอแทนไปแทนมาก็คือก็จะเป็น p of ลบ2เนาะนักเรียนลองแทนพร้อมกับครูเลยนะคะ ก็จะได้ว่าลบ2ยกกำลัง3บวกด้วยลบ2กำลัง2ลบด้วย8คูณกับลบ2ลบ12นักเรียนคะจะมีค่าเท่ากับ0ลบ2ยกกำลัง3มีค่าเท่ากับลบอะไรคะลบ8จากนั้นเอาลบ2กำลัง2เอาลบ2คูณกับลบ2มีค่าเป็น4ตรงนี้จะต้องเป็นบวก4นั่นเอง ขอใส่ปากกาน้ำเงินบวก4นั่นเอง จากนั้นให้นักเรียนเอาลบ8คูณกับลบ2ลบคูณลบมีค่าเป็นบวกก็จะมีค่าเป็น16ลบด้วยอะไรคะ12นักเรียนคะนักเรียนเอาเครื่องหมายลบกระทำกันก่อน ก็จะได้มีค่าเป็นเท่าไหร่คะลบ20บวกกับ20มีค่าเป็น0ไหมคะเป็น0เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่า x บวก2เป็นตัวประกอบ นี่คือคำตอบแรกของเราถ้าเป็นตัวประกอบนี่คือคำตอบแรกครูขอใช้สีเขียวแรงเงาไว้ก่อน พอได้เสร็จแล้วทำไงต่อนะ มาหารสังเคราะห์การหารสังเคราะห์คือเอาสัมประสิทธิ์ตัวหน้าของพจน์นี้มาเขียนก็จะได้อะไรออกมาคะอันแรกคือ1 1ลบ8ลบ12จากนั้นเอามาหารสังเคราะห์ก็จะได้ว่าหารด้วยอะไรคะลบ2ดึงอะไรลงมา ดึง1ลงมาลบ2คูณกับ1มีค่าเป็นลบ2บวกกันมีค่าเป็นเท่าไหร่คะลบ1ลบคูณลบมีค่าเป็นบวกก็จะมีค่าเป็น2รวมกันแล้วมีค่าเป็นเท่าไหร่ลบ8บวก2มีค่าเป็น ลบ6จากนั้นเอาลบ2คูณกับลบ6 6คูณ2มีค่าเป็น12รวมกันมีค่าเป็น0เศษของเราตรงนี้จะต้องเป็น0ถูกไหม นี่คือเศษ0คุณครูขอขีดเส้นใต้ก่อนนิดนึง จากนั้นก็จะได้อะไรคะ ผลหาร ผลหารของเราก็จะมีค่าเท่ากับ x กำลัง2ลบกับ x ลบกับอะไรคะลบ6นี่คือผลหาร นักเรียนคะ นักเรียนพอจะมองออกไหมว่าถ้าเป็น x กำลังสองอย่างนี้ นักเรียนสามารถแยกตัวประกอบได้เองก็คือ แยกออกเป็น2วงเล็บ นักเรียนจะได้ว่าอะไรคูณกันแล้วต้องได้อะไรคะ ลบ6แต่บวกกันแล้ว ต้องได้อะไรคะ ได้ลบ1ถูกไหมคะ ถ้าตรงนี้เป็น x กำลังสองตรงนี้จะต้องเป็น x กับ x ตัวเลขอะไรคูณกันแล้วได้ลบ6รวมกันแล้วได้1เราเดาก็คืออะไรคะ ลบ3คูณกับ2ลบ3คูณ2มีค่าเป็นลบ6ถูกลบ3บวกกับ2มีค่าเป็นลบ1ถูกไหมคะถูกตรงนี้ของนักเรียนก็จะเป็นลบ3แล้วก็บวกอะไรคะบวก2นี่คือคำตอบ นี่คือคำตอบตัวที่2ของเราคุณครูขอดอกสีเขียวไว้ เพราะฉะนั้น นักเรียนจะได้ว่าเพราะฉะนั้น จะได้ คำตอบแรกคืออะไรคะ x บวก2คูณด้วยคำตอบ อันนี้ตัวที่2ก็คือ x ลบ3คูณด้วย แป๊บหนึ่ง x ลบ3คูณด้วย x บวก2ต้องเท่ากับอะไรคะเท่ากับ0ซึ่งสมการด้านขวามือของเราจะเป็น0เพราะเราจะหาเซตของคำตอบ นักเรียนสังเกตดูว่าถ้าเราจะหาเซตคำตอบตอบปากเปล่าให้คุณครูหน่อยสิ ถ้าถามหาเซตคำตอบคำตอบแรกคือ x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ถ้าตรงนี้เป็นบวกเซตคำตอบของเราก็คือ x เป็น คำตอบแรกคือลบ2คำตอบที่2คืออะไรคะบวก3คำตอบที่3คืออะไรคะลบ2นั่นเอง ถ้าตรงนี้เป็นบวกคำตอบจะต้องเป็นลบ ตรงนี้เป็นลบคำตอบต้องเป็นบวก ตรงนี้เป็นบวกคำตอบต้องเป็นลบมาดูซิ ได้อย่างนี้ได้ยังไงดู x บวก2 เท่ากับ 0 ถูกไหม แสดงว่า x ของเราคือลบ2นี่คือคำตอบแรก อ่านมาดูคำตอบที่ 2 x ลบ3เท่ากับ 0 แสดงว่า x ของเรามีค่าเป็นเท่าไหร่คะ 3 นี่คือคำตอบที่ 2 จากนั้นจะได้ว่า x บวก2เท่ากับ 0 คำตอบต่อไปคือ x เท่ากับอะไรคะลบ2นี่คือคำตอบ นี่คือเซตคำตอบมาเขียนเซตคำตอบของเรา มีค่าเท่ากับเซตคำตอบ เซตคำตอบของเราใส่ ปีกาไว้ก่อน เรียงจากน้อยไปหามากนักเรียนคะ สังเกตดูว่าลบ2มันซ้ำ เราจะเอามาแค่ตัวเดียวก็คือลบ2กับอะไรคะ กับ3นั่นเอง นี่คือคำตอบ ของสมการของข้อนี้ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไป